สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายบุ๋มคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายบุ๋มว่าอากาศมันดีแล้วก็ อ่า ลมเย็นดีเนาะพี่น้อง ยายบุ๋มก็เลยว่าสิมาตอนต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้หยังวะติ ยายบุ๋มว่าสิมาตอนต้นชมพู่ด่างพี่น้อง อันนี้คือต้นชมพู่เด้อจ้ะ แต่เป็นชมพู่มะเหมี่ยว ที่มันเป็นพวงสีชมพูแดงๆอ่ะพี่น้อง ยายบุ๋มเห็นมันสวยงามดีก็เลยสิขยายพันธุ์โดยการตอนจ้ะ ตอนกิ่ง ตอนกิ่งชมพู่ด่าง อ่า ใช้เวลาตอนก็บ่โดนปานใดเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายบุ๋มเคยตอนเทื่อหนึ่งแหม อ่า ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็สิออกราก อุปกรณ์การตอนนั่นก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีคัตเตอร์น้อยอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็สิมี อ่า ขุยบักพร้าวผสมไว้ อ่า ยายบุ๋มผสมหลายโตอยู่พี่น้อง ยายบุ๋มผสมขุยบักพร้าวแล้วก็ดินแล้วก็เพอร์ไลท์เนาะ ยายบุ๋มเฮ็ดไว้เพื่อสิมาตอน มา มาเริ่มกันเลยพี่น้อง เริ่มแรกเลยเราสิหากิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ที่งามๆสามารถตอนได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ ยายบุ๋มก็สิตอน อ่า กิ่งพันธุ์ในตัวนี้เด้อพี่น้อง มาใกล้ๆ อ้าย นี่ ยายบุ๋มกะว่ายายบุ๋มสิตอนกิ่งนี้ เพราะว่ากิ่งนี้เพิ่นก็แก่ได้ที่แล้วก็สามารถตอนออกมากำลังงามพี่น้อง มา เรามาเริ่มกันเลยพี่น้อง เริ่มตอนกันเลย กิ่งพันธุ์นี่ก็ตอนบ่ยากเด้อพี่น้อง คือว่าเราตอนเนี่ย เราสามารถ อ่า เฮ็ดออกมาแบบ เป็นคราวเดียวพี่น้อง บ่โดนบ่โดนบ่โดน ใช้เวลาบ่โดน นี่เราก็สิใช้กรีดเนาะจ้ะเนาะ กรีดแล้วก็เราก็สิตัดออกมาเป็นคัตเตอร์ ตัดออกมา ใช้คัตเตอร์ตัดออกมา ประมาณว่าลอก ลอกเปลือกออกให้เบิดอะพี่น้อง ลอกเปลือกให้เบิดแล้วก็ขูดขูดขูด เพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ นี่คือยายบุ๋มกรีดออกมาแล้วเด้อ ยายบุ๋มกรีดออกมาแล้วก็เนี่ยหม้องเนี่ย บังไปจักหน่อยเนาะ อ่า ยายบุ๋มเฮ็ดออกมาประมาณนี้เลย เนี่ย แล้วก็ยายบุ๋มกะว่าสิ สิเฮ็ดไปรอบๆ แล้วก็สิขูดขูดขูด ขูดให้เปลือกเพิ่นจนแบบว่าให้เบิดเลยพี่น้อง เราค่อยเอาดินไปผูกใส่เนาะ มาพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง จากที่ยายบุ๋มเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้อง ยายบุ๋มกรีด กรีดจนฮอดแล้วก็ขูดให้เกลี้ยงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าขูดบ่เกลี้ยงนี่คือว่าเพิ่นสิ อ่า บ่ออกรากพี่น้อง หรือว่าบ่ ไม่ปลงราก เราสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายอุปกรณ์เนาะ มันก็มีอยู่ส่ำนี้ อันนี้ก็สิเป็น อ่า บักพร้าว ขุยบักพร้าวที่เราได้เตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิสับเอามีดนี่เนาะ ไอ้กรีดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กรีดเพื่อให้เพิ่นเป็นรูขึ้นมาแนวนี้พี่น้อง ให้เพิ่นแหวกถึงดินจักหน่อย พอเพิ่นแหวกถึงดินจักหน่อยเนาะพี่น้อง เราก็เอาตรงนี้พาดเลย ทาบแหวกขึ้นจักหน่อยพี่น้อง ทาบเข้าไปในกิ่งเลยจ้ะ จั่งซี้เลย ทิ้งไว้ประมาณอ่าสามสัปดาห์สามหรือสี่สัปดาห์ เพราะว่าเรื่องของเรื่องยายบุ๋มเฮ็ดแบบว่าบ่ได้เร่งเร่งอันใส่น้ำยาเร่งรากเนาะยายบุ๋มเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง แบบฉบับแบบบ้านๆเฮาอะยายบุ๋มสิบ่ใส่น้ำยา ถ้าใส่น้ำยามัน มันสิเร่งเพิ่นออกไวเกินไปแล้วก็นางว่ารากมันบ่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเราก็สิผูกไว้จั่งซี้เลยพี่น้อง พอผูกไว้จั่งซี้เนาะเราสิผูกสองเปาะเด้อจ้ะ ผูกสองเปาะ ถ้าเราผูกเปาะเดียวมันสิหลุดพี่น้อง ถ้าเราผูกไว้สองเปาะนี่เพิ่นสิงามโดยธรรมชาติเรานี่ล่ะจ้าคือการตอนกิ่งแบบกิ่งชมพู่ด่างของยายบุ๋มเนาะพี่น้องเนาะยายบุ๋มเฮ็ดจั่งซี้มาหลายเทื่อเด้อพี่น้องก็ประสบความสำเร็จเนาะ เพิ่นก็ออกมาเป็นรากงาม เอาสามารถเอาไปปลูก เป็นต้นใหญ่ได้สบายเลยพี่น้อง พอเฮ็ดแล้วพี่น้องเราก็สิใช้มีดตัดออกเราสิทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่คือกิ่งตอนเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องยายบุ๋มเฮ็ดแล้วแล้ว นี่คือกิ่งตอนชมพู่ที่ยายบุ๋มเฮ็ดเด้อจ้ะ ถ้าอีกจักประมาณอ่า ประมาณสาม สามสัปดาห์หรือว่าสี่อาทิตย์พี่น้องเต็มที่เพิ่นสิออกมางามเลยยายบุ๋มเป็นคนมักต้นไม้จ้ะ รอบๆกายยายบุ๋มก็สิมีแต่ต้นไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเศรษฐีวินสันด่าง อ่า บอนสเตล่าด่างพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพุทธรักษาด่างค่ะ รอบกายยายบุ๋มมีแต่ไม้ด่างยายบุ๋มเป็นคนมักต้นไม้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นคูนใหญ่จ้ะที่ยายบุ๋มมักนั่งเล่นหน้าบ้าน สิร่มเย็นเด้อจ้ะ อันนี้หน้าบ้านยายบุ๋มเด้อจ้า หน้าบ้านยายบุ๋มสิเป็นต้นไม้ร่มเย็นจ้า มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ เกษตรแบบพอเพียงพี่น้อง เกษตรแบบยายบุ๋มมักต้นไม้เนาะ ยายบุ๋มก็สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ